สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ลุ้นผลปอดวันต่อวัน อัปเดตอาการเอ๊ะ จิรากร ครอบครัว ติดโควิดอาการน่าเป็นห่วง ลุ้นผลปอดวันต่อวัน อัปเดตอาการเอ๊ะ จิรากร ครอบครัวหลังติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า อาการน่าห่วง ลุ้นผลเอ็กซเรย์ปอดวันต่อวัน อัปเดตอาการเอ๊ะ จิรากร ครอบครัว จากกรณีนักร้องหนุ่มชื่อดัง เอ๊ะ จิรากร สมพิทักษ์ พร้อมครอบครัวจำนวน เจ็ด คนในบ้าน ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า และกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ท่ามกลางความห่วงใยจากแฟนคลับ ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวเอ๊ะ จิรากร สมพิทักษ์ ได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการเบื้องต้น หลังเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลเผยว่า อาการของเอ๊ะ อัปเดต สาม สิงหาคม อาการเยอะอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเยอะสุดตั้งแต่ได้รับเชื้อมา เพราะนอนทั้งวัน มีอาการมึนหัว ไอเป็นบางครั้ง ไข้ต่ำ หนาวสั่น มึนหัวตลอดเวลา ยังไม่สามารถหายใจได้ตามปกติ ยังคงต้องใช้ยาช่วย อาการภูมิแพ้ขึ้น ไซนัสบวม วันนี้ สี่ สิงหาคม ยังมึนหัวอยู่ ไอน้อยลง ไข้ลดลง จมูกได้กลิ่นลดลง หายใจได้ตามปกติ แต่ยังคงใช้ยาอยู่ อาการโดยรวมถือว่าดีขึ้น ส่วนภรรยาอัปเดตเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม คุณชมพู่มีอาการไอตลอด หอบเหนื่อย เป็นไข้ต่ำ โดยรวมถือว่าอาการแย่ลง อัปเดตวันที่ สี่ สิงหาคม ชมพู่มีอาการไอลดลง มีอาการหอบเหนื่อย ไข้ลดลง โดยรวมถือว่าอาการดีขึ้น เพิ่งเอ็กซเรย์มีเชื้อลงปอด ยังคงต้องติดตามกันวันต่อวัน ทั้งนี้น้องเอย่าวัยเก้าขวบ อัปเดตเมื่อ สาม สิงหาคม มีอาการไอหนักมาก ได้รับยาและรักษาตามอาการ จนวันที่ สี่ สิงหาคม อาการไอลดลง อาการปอดดีขึ้น และต้องรอผลเอ็กซเรย์ในวันถัดไป ส่วนน้องพีเจ วัย หก ขวบ วันที่ สาม สิงหาคม มีผื่นขึ้นตามตัว อาการอย่างอื่นปกติทุกอย่าง วันที่ สี่ สิงหาคม มีอาการแพ้อากาศ มีผื่นขึ้นตามตัว ผลเกิดจากเชื้อ ได้รับยาแล้ว ส่วนอาการอย่างอื่นปกติ ส่วนน้องเชอรีน วัย สาม ขวบ อัปเดตวันที่ สาม สิงหาคม มีอาการอาเจียน มีไข้ขึ้นสูง สลับกับอาการท้องเสีย ถ่ายเหลว สาม รอบ ต้องรอดูอาการทุกๆ สี่ ชั่วโมง ตกกลางคืนยังคงมีอาการไอเยอะอยู่ และรอดูผลปอดวันต่อวัน วันที่ สี่ สิงหาคม มีอาการไอ ยังมีไข้ต่ำๆ ดูอาการทุกๆ สี่ ชั่วโมง กลางคืนยังคงมีอาการไอเยอะอยู่ รอดูผลปอดวันต่อวัน นอกจากนี้อาการคุณย่าอุดมหรือคุณย่าของชมพู่ วันที่ สาม สิงหาคม มีอาการไอ ทานไม่ได้ ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ แต่การอักเสบของปอดลดลง ติดตามผลปอดวันต่อวัน มีไข้ต่ำ ค่าน้ำตาลยังสูงอยู่ เนื่องจากมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ส่วนวันที่ สี่ สิงหาคม ย่าอุดมมีอาการไอ ทานไม่ได้ ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ การอักเสบของปอดลดลง ค่าออกซิเจนไม่ดีติดตามผลปอดวันต่อวัน มีไข้ต่ำ ค่าน้ำตาลยังสูงอยู่ ส่วนพ่อของชมพู่วันที่ สาม สิงหาคมยังมีอาการไอ มีไข้ต่ำ แต่อาการโดยรวมถือว่าดีขึ้น แม้ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ ซึ่งการอักเสบของปอดลดลง และต้องเอ็กซเรย์ปอดอีกครั้ง จนวันที่ สี่ สิงหาคมมีอาการไอ มีไข้ต่ำ อาการโดยรวมดีขึ้น ยังมีเชื้อลงปอดอยู่ แต่การอักเสบของปอดลดลง พรุ่งนี้ต้องเอ็กซเรย์ปอดอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ